สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับยูฮูนั่นเองนะคะ วันนี้ยูฮูนะคะจะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ ให้กับเทปแรกของเราเลยกับรายการที่ชื่อว่า one2car ออกซ่าเฉพาะกิจนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เทปแรกคือ Chevrolet นะคะ Trailblazer นั่นเองนะคะ ที่เขามีกิจกรรมที่ชื่อว่าใจถึงก็ไปถึงนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มที่จุดลงทะเบียนกันก่อนเลยดีกว่า ตามยุมาเลยค่ะ เอาละค่ะก็ รายการเรานะคะ บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาออกซ่าจริงๆนะคะ นี่เลย จุดลงทะเบียนนะคะ Trailblazer ท้าลุย เดี๋ยวยูนะคะจะไปท้าลุยแข่งกับรถด้วย เป็นไงล่ะ มาเลยดีกว่า โทษนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะยูก็ได้มาอยู่กับเจ้าภาพในการจัดงาน Chevrolet Trailblazer ในครั้งนี้นั่นเองนะคะก็คือคุณพิพัฒน์หล่อไกรเลิศนะคะ ก็รบกวนอยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ ธีมของงานในครั้งนี้นะคะ อะไรที่เป็นจุดเด่นๆที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็อันดับแรกเลยนะครับ ชื่องานนะฮะ Chevrolet Trailblazer ท้าลุยนะครับหลักๆเลยจุดประสงค์ของเราในการจัดงานในครั้งนี้นะฮะเราอยากจะให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกับเรานะครับมาทดสอบทดลองสมรรถนะของ Chevrolet Trailblazer นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับสมรรถนะการทรงตัวการขับขี่ รวมไปถึงในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับระบบช่วงล่างนะครับ
แล้วก็อยากฝากอะไรนิดนึงสำหรับคนที่ ผู้ชมที่ไม่ได้มาดูนะคะ ในครั้งนี้หรือว่าไม่ได้มางานเชฟโรเลตในครั้งนี้ ว่าแบบ ถ้าสมมุติว่าครั้งหน้าเนี่ยอยากจะติดตามติดกิจกรรมใหม่ๆนะคะ ของเชฟโรเลตเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ครับอันดับแรกคงจะเป็นเว็บไซต์กลางของเรานะครับ www.chevrolet.co.th นะครับที่นั่นก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Facebook Twitter ที่เรามีนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็แน่นอนครับ one2car.com
ถูกต้องนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าทางเชฟโรเลตเนี่ยนะคะ มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆอีกนะคะ ก็เดี๋ยวยูนะคะ ก็คือกับรายการ one2car แอบออกซ่าเฉพาะกิจนะคะ ก็สามารถที่จะ แอบมาถ่ายแอบมาบุกมาแอบถ่ายด้วยย้ำว่าแอบนะคะเพราะว่าเราว่าแอบซ่านะคะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิพัฒน์มากเลยนะคะ ที่สละเวลาให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์กับทางเทปของ one2car เทปแรกในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่นะคะ ฟังคุณพิพัฒน์นะคะ เกริ่นเกี่ยวกับกิจกรรมในงานของเราเนี่ยนะคะ ไปคร่าวๆแล้วนะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงอยากจะเข้าไปดูกับบรรยากาศภายในงานกันแล้วล่ะว่าแบบ American Country นะคะหรือว่าท้าลุยเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามยูไปดูกันเลยดีกว่ามาเลย เมื่อกี้จากสองช่วงแรกที่ยุเกริ่นไปแล้วนะคะว่า ช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่เราท้าเลยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการนะคะดนตรีนะคะมินิคอนเสิร์ตตอนนี้วงที่เล่นอยู่เนี่ยเป็น Retrospect นะคะเดี๋ยวเสร็จจากต่อจาก Retrospect ก็จะเป็น Buddha Bless นะคะโอ้โหเสียงดังมาก เรียกได้ว่าโดดเดือดเผ็ดร้อนจากตอนเช้ามาแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้วงพี่แนบเล่นอยู่สุดยอดเลยเดี๋ยว ก่อนที่จะลากันไปนะคะยุขอฝากทิ้งท้ายกันไว้เลยว่า ถ้าเทปหน้านะเพื่อนๆอยากรู้ว่าone2car นะคะจะไปมันที่ไหนกันอีกนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทาง Facebook ของ one2car นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่แฟนเพจนะคะ Facebook แฟนเพจของ one2car นั่นเองลองติดตามกันได้ วันนี้ยูนะคะ ขอไปสนุกกับดนตรีของ Retrospect แล้วก็ Buddha Bless กันก่อนนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้เทปแรกของเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบฟ้า